ว่าสะท้อนให้เห็นว่าเรายังไม่ได้ให้อภัย นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ การไม่ให้อภัยจะนับแต้มสะสมไว้เสมอ บุตรชายคนโตบรรยายคุณงามความดีสารพัดของตนให้บิดาฟังว่า ตลอดหลายปีมานี้ ข้าพเจ้าได้รับใช้ท่าน นะคะ เขานับถือ การดีต่างๆที่ทำไป แล้วก็รู้ถึงจำนวนปีที่เขาได้สั่งสมความดีเอาไว้เป็นผลงานของเขา เขานับแต้มสะสมเอาไว้ ซึ่งเราทุกคนนะคะก็มีแนวโน้ม ที่จะทำแบบทำนองเดียวกันนี้ด้วยก็คือ เราชอบบันทึกรายการพฤติกรรมอันดีงามของเราแล้วก็นับรายการบาปของคนอื่นเอาไว้ด้วย เรามักจะชอบพูดเปรียบเทียบ ซึ่งในความคิดของเรานั้นมันเท่ากับเรากำลังยกตัวขึ้นอยู่ในชั้นที่สูงกว่าคนอื่น พระเยซูเสด็จมาเพื่อที่จะทำลายการแบ่งแยกชนชั้นนี้นะคะ ถ้าเราทำบาป ความช่วยเหลือของเรามีอยู่ในพระองค์เท่านั้น และถ้าเรากระทำความดี ก็เป็นเพราะว่าพระเจ้าทรงเสริมกำลังให้เราทำได้ พระเจ้าเท่านั้นที่สมควรได้รับเกียรติในทุกอย่างทุกเรื่องทุกสิ่ง ในความดีที่เราได้ทำปราศจากพระองค์แล้วพี่น้องคะ เราไม่สามารถทำอะไรได้เลย ทุกสิ่งที่เราเป็นอยู่ก็อยู่ในพระองค์ การแบ่งแยกชนชั้นทุกอย่างได้ถูกทำลายไปหมดแล้ว และเราทุกคนก็เป็นหนึ่งเดียวในพระองค์ พี่ชายคนโตนับแต้มคุณงามความดีที่เขาได้ทำ แล้วก็นับความผิดบาปของน้องชาย นี่แหละค่ะคือสัญญาณบ่งบอกถึงการไม่ให้อภัย ที่มันซ่อนอยู่ในหัวใจของเราเสมอ เปโตรนั้นทูลถามพระเยซูว่า แล้วอย่างเนี้ยเขาจะต้องยกโทษให้แก่พี่น้องของเขากี่ครั้ง นะคะในมัทธิวบทที่18ข้อ21ถึง22เท่ากับจริงๆแล้วเขากำลัง นับจำนวนครั้งของความผิดที่กระทำต่อเขา แต่ความรัก ไม่ช่างจดจำความผิดจำได้ไหมคะอยู่ใน1โครินธ์บทที่13ข้อ5ถ้าเราจะเชื่อฟังพระเยซู และดำเนินชีวิตในความรักแบบที่พระเจ้าประสงค์สำแดงแก่เรา เราจะต้อง เลิกจดจำค่ะไม่เก็บบันทึกความผิดของใครไว้เลย เมื่อเรายกโทษ เราต้องยกโทษอย่างสิ้นเชิง หมายถึงเราต้องยอมปล่อยให้มันผ่านพ้นไป แล้วก็ไม่จดจำมันไว้อีกเลย นะคะเราอาจจะยังพอจำได้บ้างถ้าเราพยายามนึกถึง แต่เราไม่จำเป็นจะต้องทำอย่างนั้นนะคะ เราสามารถยกโทษแล้วก็เดินจากมาเลย แล้วก็ไม่คิด หรือพูดถึงเรื่องนั้นอีกเลยกลับใจไปด้วยกันนะคะพี่น้อง มีช่วงหนึ่งที่ข้าพเจ้านั้น นับความผิดทุกอย่างที่ คนทำไว้กับข้าพเจ้าและมันทำให้ข้าพเจ้านั้นโกรธ นะคะข้าพเจ้ารู้เรื่องความผิดของเขาทุกอย่างเชื่อไหมล่ะ ถึงกับทำตัวเหนือกว่าด้วยการที่แบบอธิษฐานเผื่อเป็นประจำนะคะเพื่อคนคนนั้นเปลี่ยนแปลง ข้าพเจ้าอธิษฐานเผื่อเขา แต่กลับมองไม่เห็นท่าทีที่ไม่ดีของตัวเองเลย แต่ตอนเนี้ยข้าพเจ้านึกไม่ออกด้วยซ้ำว่าสิ่งสุดท้ายที่เขาทำเนี่ยทำให้ข้าพเจ้าโกรธหรือท้อใจคือเรื่องอะไร ข้าพเจ้าให้รางวัลตนเองด้วยการเลิกนับความผิดของคนอื่น ตอนนี้ข้าพเจ้ามีความสุขมากเลย ส่วนคนที่เป็นทุกข์ก็คือซาตานค่ะซาตานเป็นทุกข์มากขึ้นเพราะว่ามันได้สูญเสียป้อมปราการในชีวิตของคนอย่างข้าพเจ้าไปซะแล้ว จงถามตัวเองดูนะคะว่าตอนนี้ คุณกำลังนับจำนวนสิ่งที่คนอื่นทำกับคุณ และสิ่งที่คุณได้ทำเพื่อคนอื่นอยู่หรือเปล่า ถ้าใช่คุณก็กำลังมุ่งหน้าไปสู่ปัญหาในความสัมพันธ์แล้วล่ะค่ะ คุณกำลังซ่อนการไม่ให้อภัยไว้ในใจของคุณ ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณจะต้องกลับใจสมัยนะคะ อย่างที่สองนะคะ การไม่ให้อภัย จะอวดอ้างถึงพฤติกรรมอันดีของตนเองค่ะ บุตรชายคนโตบอกกับพ่อเขาว่า เขาไม่เคยเลยนะไม่เคยขัดขืนคำสั่งของพ่อเลย เขากำลังอวดตัวในพฤติกรรมอันดีต่างๆที่เขาได้ทำ พร้อมๆกับคำกล่าวประจานความผิดของน้องชายของตน การพิพากษา มักจะพูดในแนวที่ว่า คุณเป็นคนเลว ส่วนฉันเป็นคนดีนะคะพระคัมภีร์นั้นเต็มไปด้วยบทเรียนมากมายที่สอนให้เรารู้ถึงอันตรายของการเป็นผู้ที่ตัดสินผู้อื่น เราเกี่ยวในสิ่งที่เราได้หว่านเสมอนะคะ เราตัดสินคนอื่นยังไงนะคะตัวเราเองก็จะถูกตัดสินอย่างนั้นค่ะ ถ้าเราหว่านความเมตตาพี่น้องคะเราก็จะได้เก็บเกี่ยวความเมตตา ถ้าเราหว่านการตัดสิน แน่นอนพี่น้องเราก็จะได้เก็บเกี่ยวการตัดสินด้วยนะคะในมัทธิวบทที่5ข้อ7ในแล้วก็บทที่นะ7ข้อ1ถึง2ด้วยนะคะ พี่ชายคนโตไม่มีความเมตตา ซึ่งมักจะเป็นแบบนั้นสำหรับคนที่อวดความดีของตนเอง พระเยซูมีเรื่องที่จะบอกตรงๆ จนอาจจะทำให้พวกฟาริสีที่เคร่งศาสนาในยุคของพระองค์นั้นรู้สึก ตกใจนะคะในสิ่งที่พระองค์ได้บอกว่าพวกเขาสอนในสิ่งที่ถูกต้อง สมควรประพฤติตาม แต่ทว่าพวกเขากลับไม่ยอมทำตามคำสอนเลย พวกเขาทำศาสนกิจต่างๆต่อหน้าคนอื่น พวกเขาเป็นคนเสแสร้งหรือที่เรียกว่าหน้าซื่อแต่ใจคดเพราะพวกเขาประพฤติตามบทบัญญัติทุกข้อ แต่ไม่ยอมใช้แม้แต่นิ้วเดียวในการช่วยเหลือใคร พวกเขาล้างถ้วยชามแต่ภายนอกปล่อยให้ความสกปรกมันค้างคาอยู่ข้างใน พูดง่ายๆก็คือว่า ถึงแม้พฤติกรรมของเขาจะดีก็จริง แต่ว่าจิตใจภายในของเขากลับชั่วร้ายค่ะในมัทธิวบทที่ 23 คนที่อวดตัวว่าชอบธรรมและเคร่งศาสนาหลายคนหรือบางคน ก็อาจจะเป็นคนที่ใจร้ายที่สุดในโลกก็ได้ พระเยซูนะคะไม่ได้มาตายเพื่อเราทุกคนมีศาสนา แต่เพื่อให้เรามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพระเจ้าผ่านทางพระองค์นะคะ ความสัมพันธ์ที่แท้จริงกับพระเจ้าจะช่วยให้จิตใจของเรานั้นอ่อนโยนลง ทำให้เราเป็นคนอ่อนสุภาพ และก็มีเมตตาต่อคนอื่นค่ะ ในคืนที่ข้าพเจ้านั่งอยู่ในโบสถ์โดยคิดว่าข้าพเจ้าไม่มีการ ไม่ให้อภัยใดๆติดค้างอยู่ในใจนั้น ข้าพเจ้าสามารถบอกคุณได้เลยว่า ข้าพเจ้าใช้เวลาอธิษฐานสัปดาห์ละกี่ชั่วโมง อ่านพระคัมภีร์สัปดาห์ละกี่บท แต่ข้าพเจ้ากลับไม่รู้สำนึกถึงท่าทีในใจซึ่งไม่เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าได้เลย ข้าพเจ้าเป็นเหมือนร่างทรง ของพี่ชายคนโตในพระคัมภีร์ ขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงเปลี่ยนข้าพเจ้าแล้วและข้าพเจ้าก็ชอบใช้เวลาตรวจสอบจิตใจของตนเองอยู่เสมอว่า ข้าพเจ้าน่ะชอบอ้างเอาเกียรติในเรื่องความดีต่างๆที่พระเจ้าทรงกระทำผ่านทางข้าพเจ้าหรือไม่ พระคัมภีร์กล่าวว่าเมื่อทำความดี อย่าปล่อยให้มือซ้ายรู้ถึงการซึ่งมือขวาได้กระทำ นี่หมายความว่า เราจะต้องไม่นำความคิด เรายอมให้พระเจ้าทรงใช้เราเพื่อพระเกียรติของพระองค์ เสร็จแล้วก็ทำเรื่องอื่นที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้เพื่อเราต่อไปอีกนะคะ คุณอาจจะเคยเปรียบเทียบความดีของตนเองกับความชั่วของคนอื่นบ้าง เคยหรือเปล่า คุณเคยพูดทำนองนี้หรือเปล่าว่า ไม่น่าเชื่อเลยอะ ว่าคนก็จะทำแบบนั้นเนาะ ถ้าเป็นฉันนะ ไม่มีทางทำอย่างนั้นหรอก น้องคะถ้าเป็นอย่างนั้น คุณนั่นแหละค่ะกำลังมุ่งหน้าไปสู่ปัญหาแล้วล่ะ ยิ่งคุณยกตัวเองมากขึ้นเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งเหยียดคนอื่นลงมากขึ้นเท่านั้น ความถ่อมใจที่แท้จริง ย่อมไม่มีการนึกถึงตัวเองเลยค่ะมันไม่ใช่การจดจ่อที่ตัวเองนะคะ ถ้าเราคิดว่าเราดีกว่าคนอื่น เราจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องยากที่ยกโทษให้แก่เขาดังนั้นขอเลยนะคะขอให้เราถ่อมใจลงต่อหน้าพระเจ้าแล้วก็ลบความดีทุกอย่างที่เราบันทึกไว้ในสมองออกไปซะเลย นะคะประการที่3การไม่ให้อภัยจะเอาแต่บ่นบ่นบ่นต่อว่า บุตรชายคนโตกล่าวกับพ่อว่าพ่อน่ะไม่เคยให้อะไรแก่ผมเลย แม้แต่น้อยนิด เพื่อผมจะได้จัดงานเลี้ยงฉลองและมีความสุขรื่นเริงร่วมกับเพื่อนๆของผมบ้าง ในลูกาบทที่15ข้อ29 เขากำลังมีปัญหาเรื่องของท่าทีแบบผู้เสียสละค่ะ ผมทำงานทุกอย่าง ส่วนคนอื่นๆก็มัวแต่เล่นสนุก เขาอาจจะเป็นคนบ้างาน เป็นคนที่ไม่รู้จักคำว่าผ่อนคลายและมีความสุขกับชีวิตบ้าง ดังนั้น เขาจึงรู้สึกอิจฉา ใครก็ตามที่กำลังหัวเราะเริงร่า มีความสุข เขาบ่นบ่นบ่นแล้วก็บ่น ที่โดนคนอื่นเอาเปรียบ คืนที่ข้าพเจ้านั่งอยู่ในโบสถ์ฟังคำเทศน์เรื่องการไม่ให้อภัย ซึ่งข้าพเจ้าคิดว่าตัวเองไม่เป็นอย่างนั้นไม่จำเป็นจะต้องฟังเรื่องนี้แล้วก็ได้ และพระเจ้านะคะมาพูดว่า ข้าพเจ้าไม่ยอมให้อภัย คนคนหนึ่งเพราะเขาไม่ยอมเติบโตขึ้นในฝ่ายวิญญาณอย่างที่ข้าพเจ้าต้องการให้เขาเป็น โอ้ พี่น้องคะถ้าคุณพบว่าตัวเองกำลังบ่น เรื่องของใครบางคนเป็นพิเศษ อาจจะเป็นคนใกล้ตัว ลูกของท่านหรือสามีของท่าน แหมไม่โตสักทีน่ารำคาญจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะเป็นไปได้ค่ะ ว่าคุณน่ะเก็บซ่อนการไม่ให้อภัยเขาไว้ในใจของคุณ อาจจะเป็นเพราะมีบางอย่างหรือบางเรื่องที่คนคนนั้นเคยทำไว้กับคุณ หรืออาจจะเป็นเพียงแค่บุคลิกภาพของเขาที่ทำให้คุณรู้สึกรำคาญใจในกรณีนี้ข้าพเจ้าโกรธในเรื่องของการตัดสินใจบางเรื่องของใครบางคน ซึ่งข้าพเจ้ากลับลืมไปแล้วว่าตอนที่ข้าพเจ้ายังอยู่ในวัยเดียวกับเขานั้น ข้าพเจ้าก็เป็นคนแบบนั้นเหมือนกัน ดังนั้นข้าพเจ้าตัดสินใจได้แย่กว่าเขาเสียอีกในตอนที่อายุเท่ากัน จงยกโทษให้กับคนที่คุณกำลังรู้สึกโกรธ ลองหาส่วนดีแล้วนำมาคิดใคร่ครวญและพูดถึงสิคะจงอธิษฐานแล้วเฝ้าดูพระเจ้ากำลังทำการในใจของคุณ และในคนที่คุณรักนะคะ ประการต่อมานะคะการไม่ให้อภัยก็คือจะเริ่มทำตัวเหินห่างแบ่งแยกแล้วก็ตัดขาดค่ะ พี่ชายคนโตนะคะบอกเรียกน้องของเขาว่า ลูกคนนี้ของท่าน เขาไม่ยอมเรียกเลยค่ะว่าน้องชายของผม เขาพูดห่างเหินมากเลยนะคะ ลูกคนนี้ของท่าน เพราะเขาน่ะได้สร้างกำแพงขึ้นในใจของเขา ที่เขาขวางกั้นระหว่างเขากับน้องชาย เขาไม่ยอมเข้าไปมีส่วนร่วมในงานเลี้ยงฉลองกับคนอื่นๆ เขาตัดขาดความสัมพันธ์ไม่เพียงแต่กับน้องชายของตนเท่านั้น แต่ยังตัดขาดความสัมพันธ์กับทุกคนที่ยินดีในการกลับมาของน้องชายของเขาซะด้วย คุณเคยถามไหมคะว่าคุณโกรธใครแบบนั้นหรือเปล่า คุณเคยโกรธใครคนหนึ่ง แล้วก็โกรธคนอื่นๆเพิ่มเพราะว่าเขาไม่ยอมโกรธคนที่คุณโกรธด้วยนั่นหรือเปล่า มีบางครั้งที่ข้าพเจ้าบ่นนะคะให้กับใครบางคนฟัง นะที่ คนที่ทำไม่ดีกับข้าพเจ้าแต่แล้วข้าพเจ้าก็รู้สึกโกรธกับการที่คนคนนั้นเริ่มพูดปกป้องคนคนนั้นขึ้นมานะคะแล้วแถมยังมาเตือนด้วยว่า สงสัยจะเป็นเพราะว่าคนคนนั้นน่ะอาจจะเจอเรื่องร้ายๆมาก็ได้นะในวันนี้จากนั้นก็เริ่มพูดส่วนดีของเขาให้ข้าพเจ้าฟัง ซึ่งมันทำให้ข้าพเจ้าโกรธมาก นะคะเขาพยายามช่วยให้ข้าพเจ้ามองเห็นสถานการณ์ในมุมอื่นไม่ใช่มองแค่ด้านเดียวแต่ข้าพเจ้ารู้สึกโกรธมากๆเพราะว่าเขากำลังพูดปกป้องคนที่ข้าพเจ้ากำลังโกรธอยู่ ความโกรธของข้าพเจ้านั้น ไม่ได้เป็นเพียงแค่การตัดขาดข้าพเจ้ากับคนที่โกรธเท่านั้นนะ แต่มันยังเป็นการ ตัดขาด กับทุกคนที่ชอบเขาด้วย ข้าพเจ้าคิดว่า คนที่ขุ่นเคืองใจจะเต็มไปด้วยความขมขื่น ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนที่มีชีวิตโดดเดี่ยวแล้วก็ตัดขาดจากคนอื่นๆ เขามัวแต่สารวนอยู่กับความขมขื่นของตนเอง จนกระทั่งไม่มีเวลาเหลือไว้สำหรับเรื่องอื่นอีกเลย พี่ชายคนโต ไม่ยอมเข้าไปร่วมในงานเลี้ยงเพราะว่าถ้าเขายอมเข้าไป เขาจะกลายเป็นคนมีความสุขนะคะ แต่เขาชอบที่จะบ่นว่าและจมอยู่ในความทุกข์มากกว่า ความแตกแยกจะนำมาซึ่งความทุกข์โศกเสมอนะคะพี่น้อง ซึ่งเนื้อหาตรงนี้มันมีความสำคัญมาก ข้าพเจ้าก็เลยอยากจะหยิบยกขึ้นมาพูดนะคะ ใกล้จบแล้วนะคะ การไม่ให้อภัยจะพูดถึงเรื่องที่ตนเองได้รับความเจ็บปวดเสมอ เมื่อเรามีใจที่ไม่ยอมให้อภัย เราจะพยายามหาข้ออ้างเพื่อจะคุยถึงเรื่องที่คนอื่นทำให้เราเจ็บปวดอยู่เสมอ เราพยายามหยิบยกมาคุยในบทสนทนาอยู่บ่อยๆมากเท่าที่เราจะทำได้ และเล่าให้ใครก็ได้ที่พร้อมจะฟัง พฤติกรรมเหล่านี้ ควรเป็นสัญญาณบอกเราว่า เรากำลังไม่เชื่อฟังพระเจ้า และเราจำเป็นจะต้องแสวงหาความช่วยเหลือจากพระองค์ในทันทีเพื่อจะเยียวยาความเจ็บช้ำให้หายไป อะไรที่เต็มอยู่ในหัวใจมันจะล้นไหลออกมาทางปาก ถ้าอยากจะรู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของเราเป็นคนยังไง ก็ลองฟังสิ่งที่เราพูดออกมาสิคะ พี่ชายคนโตจะบอกกับพ่ออยู่เสมอว่า พ่อทำความดีกับลูกคนที่ไม่สมควรจะได้รับความดีเลย นอกจากนี้เขายังคงพูดถึงความบาปสารพัดอย่างที่น้องชายของตนได้กระทำในลูกาบทที่15ข้อ30เขากำลังโกรธ ยืนยันได้จากคำพูดของเขาได้เลย พระเยซูตรัสว่าเมื่อเราโกรธ เราจะต้องยอมปล่อยให้มันผ่านไปหมายถึงเราจะต้องเลิกพูดถึงเรื่องนั้นอยู่เรื่อยๆ เคยคิดไหมว่า คุณอ้างว่าได้ยกโทษให้ใครบางคนไปแล้ว แต่พอเขาทำอะไรที่มันรบกวนคุณอีก คุณก็จะเริ่มเอ่ยถึงความผิดเดิมๆเขาขึ้นมาอีก เราทุกคนต่างก็เคยทำแบบนั้นนะคะ อาจารย์หน่อยก็ด้วยนะคะ มันหมายความว่าเราไม่ได้ยกโทษให้เขาอย่างแท้จริงซึ่งเราต้องทูลขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าในเรื่องนี้ค่ะ และสุดท้ายนะคะ การไม่ให้อภัยจะรู้สึกขมขื่นเมื่อฝ่ายที่ทำร้ายได้รับพระพรนะคะพี่น้อง พี่ชายคนโตรู้สึกอิจฉาแล้วก็โกรธน้องมาก และเขาก็รู้สึกขมขื่นที่เห็นพ่ออวยพรน้องชายของตน เขาไม่อยากให้น้องผู้สุรุ่ยสุร่ายของเขาได้รับการจัดงานเลี้ยง ไม่อยากให้กินเนื้อวัวอร่อยๆอ้วนพีหรือได้เสื้อผ้าใหม่รองเท้าใหม่หรือแหวนวงสวยงาม เขารู้สึกขมขื่นอย่างรุนแรง การขมขื่นเมื่อเห็นคนอื่นได้ดีนั้น มันสะท้อนให้เห็นถึงบุคลิกภาพของเขา อย่างมากมายพระเจ้าต้องการให้เราชื่นชมยินดีกับผู้ที่ยินดี และร้องไห้กับผู้ที่ร้องไห้ พระองค์ต้องการให้เราไว้วางใจพระองค์ที่จะทำในสิ่งที่เหมาะกับแต่ละคน น้องชายคนเล็ก ในเรื่องนี้จริงค่ะทำผิดจริง แต่ตอนเนี้ยเขาต้องการการยกโทษการยอมรับและการเยียวยา คนที่เป็นพ่ออาจจะวางแผนไว้ว่าจะพูดคุยกับเขาถึงพฤติกรรมของเขาในภายหลัง แต่ว่าในตอนนี้ เขากำลังต้องการความรัก เขาจำเป็นจะต้องได้เห็นการสำแดงพระคุณ นะคะความดีและความเมตตาของพ่อ พระเจ้าจะกระทำอย่างถูกต้องเหมาะสมกับแต่ละคนเสมอ พระองค์ทรงมีเหตุผลของพระองค์ว่าทำไมจึงทรงทำอะไรบางอย่างที่ทรงกระทำอยู่ การที่เราไม่เห็นด้วยหรือคิดว่าไม่ยุติธรรม ก็ไม่ได้ทำให้พระเจ้าเปลี่ยนไป ถ้าเรามีท่าทีที่ขมขื่น เราเองต่างหากที่จะเป็นฝ่ายทุกข์ใจจริงไหมคะ ทุกคนต่างก็เข้าไปร่วมในงานเลี้ยงที่ผู้เป็นพ่อจัดต้อนรับลูกชายคนเล็ก มีเพียงพี่ชายหน้าบูดเท่านั้นแหละที่ไม่ยอมเข้าไปร่วมรื่นเริงกับคนอื่นๆ ท่าทีที่ไม่ดีของเขา มันทำให้เขาไม่ยอมเข้าไปร่วมสังสรรค์ในงานเลี้ยง เขาจำเป็นจริงๆ ที่จะให้รางวัลตนเองด้วยการยกโทษค่ะ อยากจะให้คุณแน่ใจว่าคุณน่ะไม่ได้เก็บซ่อนอะไรไว้ในเรื่องของการไม่ให้อภัยใดๆไว้ในใจ ด้วยการย้อนกลับไปพิจารณาทบทวนดูนะคะว่า6ข้อที่พูดมาเนี่ย มีข้อไหนบ้าง จงทูลขอนะคะให้พระเจ้าเปิดเผยว่า มีความขมขื่นความขัดเคืองใจหรือการไม่ให้อภัยหรือความน้อยอกน้อยใจใดๆซ่อนอยู่หรือเปล่า ลองตรวจดูนะคะว่ามีอาการใดของการไม่ให้อภัยแสดงออกมาบ้างถ้ามี พี่น้องขาจงเข้ามาหานายแพทย์พระเยซูเพื่อทรงรักษานะคะอาจจะหน่อยก็ด้วยนะคะคืนนี้เรามากลับใจด้วยกันนะคะพี่น้องขอพระเจ้าอวยพรค่ะสวัสดีค่ะ